สวดมนต์ครั้งที่ สิบแปด นะครับ บัดนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่แปดสิบ เป็นวันที่ สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายจุพลตองใจขอถวายเสียงสวดสาธยาพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง สมันตาจักวาเวสุ อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมกขะทัง สักเคกาเมจารูเปสิริสิขารเต จันตริเขวิมาเนธีรรัตเถเต จะคาเมจารุวนาคะหเน เคหะวัตถุมหิเขเต กุมหาจายันตุเทวาชรหาราวิสเย มัคคะทัตพันทันทนาคา ตันทันตาสันติเกยัง มุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมนัสสวนกาโรอยัมภพันตาธรรมนัสสวนกาโรอยัมภพันตาธรรมนัสสวนกาโรอยัมภพันตา บทที่สองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสานังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทา บทที่ห้าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสุเกสุวิหารติกิปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธังปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสาหิจะโรกธาตุหิเทวตายกุมเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอาสาโถจะตุนังสุทธวาสกายิกานังเทวานังเทตะทะโหสิอายังโขภควาสเกสุ วิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนวะมหาตาภิกขุสังฆเนสิทธังปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาราหันเตหิสถะหิจาโรกธาตุหิเทวตายกุมเยนะสันนิปติตาโหติภวันตันตังทันสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุมะนะมยัมปิเทวะเทนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปะอุสังกะมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอาทาตาอาคาโทตาเทวตาเสยถาปิมามะภรวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหังปะสาเรยะปาริ ปาริปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุปุตะโตปตุระหังสุอาถาโถตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังถิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติกังเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวัตนัสสมิงเทวกายา ขมะสมาคตาอัฏฐธัมหะ อิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปรา ชิตาสังคันติอาคาโถอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตันตระภิกขโวสมาทหสุงจิตตังอัตถโนชุอุชุกะกัมมังสุสารถิวะเนตานิคเหตวาอิทระดิยานิรักขันติปฏิตาธิอาถาโทอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังอะอาคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาริสังคีตคีทะริ อินทะคีรังโอหัจจะมะเนเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมุตตาสุทันตาสุสุนาคาติอาโหอปาราเทวตาภวันโตสันติกะเกอิมังอาคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคาตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเหวะเทวกายานังปุริปุเรสันติติอาถาโสภควาภิกขุอามันเตสิเยกุญเยนะภิกขเวทัสสะสูโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติถถาคตานังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมะ เอตระ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวสวิสสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวภวภวิสสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิอายิคิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตติยัสสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทนิสสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังนามะสิกะโรธะภาวิสสมีติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควันโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโวจะสิโรกมนุสกัสสมิยัตถกุมมาตทัสสิตาเยสิตาคีริทัพพรังปหิทัตตาสมาหิตาปถูสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิ สัมพุโน โอทัตตมนัสสาพุทธาวิปัสสนะมะนันมะมามาราวิราพิญโยปัญจสเตตัตวาวะเนกเประวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาขภิกขโวเตจะจะอัปตัปปามะการุงสุตวาพุทธสัสสานังเตสัมปาตุระหุอายังอะมะนุสนะทัสสนังอเปเกสตมัตทางขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงเอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะตวิขาคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิทัฏฐาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถวิคโวเยโวหังกิจยะยิสมิคิราหิอนุบุพโส สาตสหัสสาวะยะโขกุมมากปิระวะตวันทิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนังชะสหัสสาเถมะวตายะขานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนังอิเจโตโสสะสะสะหัสสะยะขานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายะขานานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุระรัสสาวิเวสานังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติภิกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวันนังปุริมันจะทิสังราชาทตารัฏฐา ลัทโถปัสสาสติคัตถพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทินามามหาภราอินชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวันนังทาขีนันจะทิราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพันธานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสัตตะตัสสะปะหาโวอินชินามามหาภราอินชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนังปาชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทินามามหาภราอินชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรปัสสะสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทินามามหาภราอินชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพิวนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทันทันระมานาอัฏฐังสุวะเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนนาสาอาคูวัจจานิกาสทามายากุเนนุเวน เว เวเกนถุวิทูจาวิถุโตสหจันทโนกามาเสโย จะกินโนมันถุนิมันถุจะปานะโอโท โอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคทันโพนะโลราชานะสโนสะโพอาคูปัญจสิโคจะเวจติมภรูสุริยวัชสาเอเต จันเยยะราชาโนคทัมภาสหะ ราชุภิกโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภนาภาษานาคาเวสาสาราสหตัญชกา กัมภารัสสตาระอาคูปายาคาสหยาติยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวะโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจักขูเวหาส ยาเตวนามัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติสเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันตะโต เขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวะยะหะหายันตานาคาสุปันนาสารณมังสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตถเทนะสัมมุทังอสุราสิตาภะตะโรวาสวัสเสเตอินชิมันโตยสัสสิโนการกัญญามหาพิสมาอสุราธานาเวไขสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจีสหตสัญจะ ภาริปุตตานังสัพเพโวเรจะนามกา สันเนยหิตวะภะริงเสนังราหุพัทธมุปะคุมังสมโยธานิพัทพันเตภิกขุสัมภิกขุนางสมติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาหะมุงวะ ลุนาวารุณาเทเทวาโสโมจาไสสะสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนสะเสเตสะสะทากายาสัพเพนานาตวานิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงทุนังสมติงวนัง เวนทุนจะเทวาสหารีจะสะอาสามาจะเท จะทุเวยามาจะทัสสุปนิสาเทวาทันทะมาคูปุริขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุราขิตานาคตานิปุราขิตวาอาคูปัทภาระหกา วาสุนังวาสาโวเทโสสกโกปะคาปุรินสะโทสะเสเตถาสัทธากายาสัพเพนานาตวานิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัจจิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมติงมานัง อาทาคูสหาภูเทวาชาลามะเคคิสีคาลิวะอาริทากาจาโรชาจาอุมมาบุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอุอัจจุตา จาอาเนชกาสุเรยารุจิระอาคูอาคูวาสาวาเนสิโนสะเสเตสะสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทะมานาอภิกมุงภินังสัมติงวนัง สามานา มหาสามานา มานุสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมาโนนะปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนอเสเตสัสสะทากายสัพเพนานาตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมติงวันนัง สุกาอารุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะคันยาหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาระคชามิสกาจยสิโนทานังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสวัสสติสเสเตสัสสะทากายสัพเพลนะตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนมทามานาอภิกมุงพินังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามาทัสกาจายสิโนลัมพิตากกายามาเสธาโสตินามาจะอาสาวานินามาลาติโนอาคูอาทาคูปาริมิติมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะนตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนมทามานาอภิกมุงพินังสมิติวนัง อาเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนตวันนิโนนามันนาวะ เยนะอาคันจุงเยจันเย อะทาสะ ทิสาสหปวุชาชาติมาคีรังโอหตินนามานาสวังทะเคโมคะ ตารังนาคังจันทังวาอาสีตาคีตังสุพรหมปารามาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสานังกุมารโรตัสโสจะโส ปะคาสมิติงวานังสหัสสะพระมโรกานังสมหาพระมพิติทัตติอุปปัตโตชุติมันโตพิสมากายโยยาสัสสิโสทะเสเตสัทธาอิสระอาคูปัญเจกาวาวัสสิโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาราริโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาราณเสนาอภิกามิปัญจกันทัสสามันทิหังเอนะคันหะทะพันธะทะอาราเคนะพันธะมาถุโวสามันตาปริราเทปริราเทธามาโวมุจิตถาโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันนะ หาเสนังอาเปสยิปนินาตารมหาจตรังกตวานาเทเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานายันโตวิสุสุโกตถาโส ปัจจุทาวัตติสังคุโทอาสาวังอาสายังวาเสตัญจะสัพพังอภิญญายตวิคิตวานะจักขุโตมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตมาระเสนาอาภิกันตเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมังการุสุตวะพุทธัสสะศาสนังวิตาราเคหิปะกะมุง เนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวะเกอาเตชะเนสุตาติ